สวัสดีครับวันนี้ <coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้จะมาสอนทุกท่านโหลดเกมเนี่ย The Sims 3 นะไม่มีใครขอมาหรอกแต่อยากโหลดนะให้ดู ถ้าเกิดมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยนะทางบ้านเปิด หนังเสียงดังมาก นะดูวิดีโอนี้ก่อน นี่วิดีโอที่อัด ไม่ใช่ The Sims 3 เมื่อกี้นะ ไม่ อย่างแรกคุณต้องโหลดเจ้าตัวชื่อว่า 4chan นะมาจากPlay Store ก่อน เนี่ย Play Store ต้องโหลดมาก่อน พอโหลดมาเสร็จปุ๊บ เข้า 4chan และเรากดตรง เดี๋ยว Wi-Fi มันจะหายอะไรตอนนี้วะ
ผมไม่เคยโกรธพ่อ
Wi-Fi กลับมา กลับมาแล้ว แค่กดตรงค้นหา ตัวเป็นรูปแว่นขยาย นี่แล้วมันจะเขียนเราเขียนว่า The Sims 3
พ่อไม่เคยเชื่อใจ
รอแป๊บรอแป๊บ
พ่อคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมนะครับ
ไม่ต้องสอนกู นะ พอมาถึงตรงนี้มันมีอยู่หลายอันนะ ว่าเอ๊ะจะเลือกอันไหนดีวะอันไหนดี ให้ดีนะ เลือกอันที่3ที่มันเขียนว่า The Sims 3 V 1.0.46 ขีดขีดข้างล่างนะ2 2 จุดแล้วก็ APK นะ กดเข้าไปอันที่3แล้วเขียนว่าเปิดด้วยนะ เปิดด้วยเสร็จปุ๊บมัน จะให้เรา ดาวน์โหลดนะแต่อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว ดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะ ตกติดตั้งอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมาโผล่งี้นะ อย่างนั้นแหละโอเค ก็ จบเพียงนี้มั้งไม่มีอะไรเยอะแล้ว The Sims 3เดี๋ยวค่อยเล่น part ต่อไปโอเคครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้คลิปหน้าจะมาต่อกับ The Sims 3แน่ๆครับบ๊ายบาย